ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมนายเหลี่ยมกับช่องเหลี่ยมๆนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Solo Hunter นะครับ เพราะว่าผมเห็นเพื่อนในระบบ Roblox เขาเล่นกัน ผมก็เลยว่าจะเล่นนะครับ ตอนแรกก็พิมพ์ไปว่า Solo แต่ผมดันไปเจอเซิร์ฟน่าสนใจแปลกๆเซิร์ฟแปลกๆมันชื่อว่า Alone นะ ผมก็เลยเอ๊ะลองเล่นดูสักหน่อยแล้วกันเซิร์ฟอะไรเนี่ยนะครับ ฉันอยู่ที่นี่นานกว่า 5 นาทีไม่ได้ ฉันต้องรีบไป ถ้าผมแปลผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็ตัวละครเราเหมือนเดินแล้วคนแบบรังเกียจนะครับ เมื่อกี้เหมือนพูดกด E ได้เหรอ อ๋อ ไปต่อนะครับ อ๋อ คือคนรังเกียจนะครับ คนไม่ชอบนั่นเอง ก็ถึงชื่อว่า Alone เกิดอะไรขึ้นครับ หน้าสั่น โอเค เดินต่อไปครับ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะ อะไรอะ เขาพิมพ์อะไร เขาพิมพ์อะไรกันครับ everyone อะไรเนี่ย ไปให้พ้น อันนี้ผมแปลไม่ออกนะครับ ทำไมถึงไม่เอาเขาออกไป เหมือนอารมณ์เหมือนว่า เกลียดชังตัวละครที่เราเล่นอยู่นะครับ เหมือนเกลียดตัวเรานั่นเองนะครับ No แกอีกแล้วเหรอ ไม่ หยุดมองฉันสักทีครับ ผมสามารถแปลได้เพราะศัพท์พื้นฐานนะ ตัวละครเราแบบไม่ชอบนะครับ I don't want to near you ฉันไม่ต้องการที่อยากรู้จักแกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไปให้พ้นไม่ต้องการมองแก แกทำให้ฉันประหม่าอะไรอย่างงี้ป่ะเมื่อกี้ขอแกทำให้ทุกคนนั้นอยู่ในการประหม่านั่นเองนะครับ โอเครีบไปนะ5 นาทีหรือยังก็ไม่รู้ อย่าเข้ามาใกล้นะ ทุกคนดูมันสิ ไปพ้น อะไรอะไรอะไรก็โอ้โอ้โอเคช่างมันแล้วกันนะฮะ ก็คือ Leave me alone นะครับ ก็ประมาณนั้น ฉันไม่ต้องการที่จะมองหน้าสามารถ speak up พูดได้ I spoke there looking you พวกเขาฉันพูดแล้วพวกเขาคิดว่าฉันแปลกอะไรประมาณนี้เปล่า ยำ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  โอเค ตอนนี้เหมือนตัวเราจะเริ่มมีอาการ แบบ หน้ามืดนะครับ คุณ กรีดร้อง แล้ว ทำให้พวกเขาได้ยิน <laughs> ประมาณนั้นหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้โห ก็ เป็นเกมง่ายๆนะครับ ที่ ผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าแนวในเรื่องมันเป็นไงแต่ ก็คือตัวละครเรามันเดินไป ที่ที่หนึ่งแล้ว สังคมเขารังเกียจตัวเรานะครับ แล้วก็เหมือนตัวเราก็จะสติแตก ประมาณนั้น